บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว เอาละนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนบูทกันนะนี่นะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบูทกันนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาฝาครอบบูทนี่ออกนะเนี่ยฝาครอบบูทนะ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่เนี่ยสี่เขี้ยวเห็นไหม มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่สี่เขี้ยว เดี๋ยวเราก็ใช้ไขควงปากแบน งัดนะ งัดออกมาทั้งสี่เขี้ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวช่างทวีปทำตำหนิไว้ก่อนนะ เดี๋ยวช่างทวีปก็ จะทำตำหนิไว้นะ เวลาใส่มันจะได้ใส่รูเดิมนะ เนี่ยนะ โอเคนะ แล้วก็ งัดออกมานะนี่ออกมาแล้วนะ เห็นไหมนะ นะ แล้ว นะ โอเคนะนี่ผ้าซับน้ำมันนะนี่ยุ่ยหมดแล้วนะผ้าซับน้ำมัน นะ เนี่ยยุ่ยหมดแล้วนะเปื่อยหมดแล้วนะ ต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยน ลูกปืนนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะบูทนะต้องเปลี่ยนนะ ก่อนอื่นนะก่อนอื่น ใส่บูทไปนะ ใส่บูทลงไปใส่บูทไป ผ้าซับน้ำมันนะ นี่ฝาประกับนะฝาประกับผ้าซับน้ำมันนะ ใส่ลงไปนะ นี่นะ ต่อไปอันนี้สปริงนะสปริงล็อก บูทนะสปริง ใส่สปริงไป ฝาครอบสปริงนะเราทำตำหนิไว้แล้วนะนี่เขี้ยวสีแดงนะ สีแดงนะมันก็จะให้เข้าร่องนะเข้ารูสีแดงนี่นะเห็นไหมเนี่ยนะ เราก็กดลงไปนะกดลงไปให้สุดเลยนะเนี่ยนะ กดให้สุดเลยนะพอกดสุดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ที่ตอกลูกปืนพัดลมเนี่ยนะอันนี้ที่ตอกนะที่ตอกลูกปืนพัดลมนะ เราก็กดเอาไว้อย่างนี้นะเห็นไหมอย่างนี้นะ โอเคนะกดเอาไว้นี่อย่างนี้นี่อย่างนี้ นะกดให้แน่นนะกดให้แน่นนะพอกดแน่นแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ค้อนเนี่ยนะตอกเดือยนะพับเข้าไปนะเนี่ยนะกดให้แน่นนะ นะ นะเอาละแน่นแล้วนะ เห็นไหมนะแน่นแล้วนะแน่นแล้วแน่นแล้วนะ นะจะได้แล้วนะ จะได้แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะหยอดน้ำมันนะหยอดน้ำมัน หยอดให้ชุ่มโชกเลยนะหยอดให้ชุ่มแล้วก็โชกนะชุ่มโชก <laughs> นะ เอาละนะทิ้งไว้โอเคนะหยอดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปทำอีกอันหนึ่งนะอีกฝาหนึ่งนะอันนี้ก็ปล่อยไว้เงี้ยให้มันซึมซับเข้าไปในผ้าซับน้ำมันนะ เอาละ นะอันนี้ฝาครอบด้านหน้านะ นี่นะ เห็นไหม นะเดี๋ยวเราก็จะเอาออกนะเดี๋ยวเราก็จะเอาออกนะทำแบบเมื่อกี้เนี่ยนะงัดนะ นะเนี่ยนะ เนี่ยนะ นะงัดเสร็จแล้วเราก็เอาค้อนตอกลงไปหน่อยนะมันจะได้ออกง่ายๆนี่ โอเค แล้วก็ดึงออกมานะแล้วก็ดึงออกมานะดึงออกมา มาแล้วนะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว นะโอ้โหนะ ออกมาแล้วสกปรกมาก นะ นะเช็ดทำความสะอาดนะสกปรกมากนะ เช็ดทำความสะอาดหน่อย เอาละนะ เอาละนะสะอาดแล้วนะสะอาดแล้วนะ ฝาครอบนะแล้วก็ทำความสะอาด นะฝาครอบสปริงนะ ฝาครอบสปริง อันนี้สปริงนะ สปริงบังคับบูทนะทำความสะอาดหน่อย โอเค อันนี้ฝาครอบนะฝาครอบผ้าซับน้ำมันนะ ผ้าซับน้ำมันเสื่อมหมดนะเสื่อมนะ เอาละนะสะอาดแล้วนะ นะโอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกปืนนะนี่นะ ลูกปืนผ้าตะกลาดนะ แล้วก็ลูกปืนวางไปนะนะเนี่ยวางไปนะ วางไปอย่างนี้ นะ โอเคนะ นะวางเสร็จแล้วก็ผ้าตะกลาดนะ ใส่ไป อันนี้ฝาครอบผ้าตะกลาดนะไปนะใส่ไป มันจะอยู่อย่างนี้นะมันจะอยู่อย่างนี้นะอยู่อย่างนี้ ต่อไป นี่สปริงนะ สปริงครอบบูทนะสปริงครอบบูทนะเวลาใส่นะ มันจะมีสองด้านนะนี่ด้านนี้เรียบนะ ด้านนี้จะเรียบเห็นไหมเนี่ยนะจะเรียบนะเรียบส่วนอีกด้านหนึ่งด้านนี้จะนูนขึ้นเห็นไหมจะมีขอบ เนี่ย มันจะมีขอบนูนขึ้นเห็นไหม เนี่ยนะเนี่ยมันจะมีขอบนูนขึ้นนะแล้วเอาตั้งขอบนูนนี่ขึ้นนะหงายขึ้นนะ เนี่ยหงายขึ้นอย่างนี้นะ นะหงายขึ้นอย่างนี้นะหงายขึ้นอย่างนี้ใส่อย่างนี้นะเอาทางนูนขึ้นนะ
โอเค
ต่อไปนะแล้วก็ใส่ฝาครอบไป ฝาครอบสปริงบูทเนี่ยเราทำเครื่องหมายไว้แล้วนะเนี่ยนะเนี่ยเห็นเครื่องหมายไหม นะเครื่องหมายอยู่ด้านนี้นะเห็นไหมนะเครื่องหมายอยู่นี่รูอยู่นี่นะเราก็ใส่ให้ตรงรูนะ นะกดลงไปนะ นะกดลงไปให้สุดเลยนะนี่กดลงไปสุดแล้วนะ นะพอกดสุดแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ ที่ตอกลูกปืนเนี่ยนะที่ตอกลูกปืนพัดลมเนี่ยนะ ลองเอาไว้นะดันเอาไว้นะดันเอาไว้ นะดันเอาไว้นะกดให้แน่นเลยนะ ไว้แน่นเลยเราก็ใช้ค้อนเนี่ยตอกพับไปนะตอกพับไป กดให้แน่นนะ เอาละ นะ เอาละนะเราก็ตอกแน่นแล้วเห็นไหมแน่นแล้วแน่นแล้วนะต่อไปเราก็หยอดน้ำมัน นะหยอดน้ำมันให้ชุ่มโชกเลยนะชุ่มโชก ชุ่มแล้วก็โชกนะ หยอดไปนะหยอดเยอะๆเลย น้ำจะได้ซึมเข้าผ้าซับน้ำมันนะ เอาละ นะ เอาละนะเดี๋ยวเราก็จะใส่แกนพัดลมเลยนะเดี๋ยวเราจะใส่แกนพัดลมเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะประกอบกลับเข้าที่เดิมเลยนะประกอบเข้าที่เดิมเลย นะเราก็ใส่ไป นะโอเคนะนี่อย่างนี้นะ มีฝาครอบด้านหลังนะเราก็ใส่ไปนะเนี่ยใส่ไป นะ เข้าแล้วเข้าแล้วนะดูเทสจะได้ไหมนะโอเคนะนะโอเคนะมันก็จะพอดีกันนะพอดีกันเดี๋ยวเราขันน็อตยึด4ตัวเลยนะ เนี่ยมีน็อตยึด4ตัวนะใส่น็อตเลยนะ นะอย่าเพิ่งไขให้ตึงมากนะ ขันน็อตตรงข้ามนะใส่ตรงข้ามกันนะตรงข้ามกัน เอาละขันให้แน่นเลยนะขันให้แน่นเลย เอาละ นะ โอเค เคาะกันหน่อยนะ เอาละลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ เอาละนะต่อไป นะต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่สลักล็อกใบเลยนะ สลักล็อกใบนะใส่ไปเลยนะใส่ไปเลยนี่นะ ใช้ค้อนตอกนะอีกมือนึงก็จับแกนไว้นะจับแกนไว้แล้วก็ใช้ค้อนตอกนะ เอาละนะ เรียบร้อยนะเราก็ใส่ไปแล้วนะสลักล็อกใบ โอเคประกอบเข้าที่เดิมเลยนะยกตั้งเลยนะยกพัดลมตั้งเลยนะมันนอนมานานแล้ว
Oh no!
มันเมื่อยมันแล้วนอนนานเมื่อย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 นะเดี๋ยวยกนะยกตั้งเลยนะ โอเคนะเราก็ยกพัดลมตั้งขึ้นมาแล้วนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะใส่กระปุกเฟืองทรายนะใส่กระปุกเฟืองทรายนะ ขันน็อต3ตัวนะน็อต3ตัว เอาละนะขันให้แน่นนะขันให้แน่น เอาละนะ ต่อไปนะ กั้นสายนะกั้นสาย อึ๊บเอาละ น็อตยึดกั้นสาย เอาละนะ เรียบร้อยต่อไปนะแคปนะแคป เอาละนะ เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป นะ ต่อไปนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ cable tie รัดสายนะสายแคปนะ ของเดิมเขารัดเอาไว้นะเราก็รัดให้เขา โอเคนะ ส่วนที่เกินนะตัดออกนะ ตัดออก โชว์โอเคนะเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไปนะอันนี้ขาตั้งมอเตอร์นะกิ๊บล็อกนะ ใช้คีมบีบนะคีมบีบเข้าไปนะ โอเคนะเรียบร้อยนะ ปิดฝาครอบเอาละเรียบร้อยนะตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ฝาครอบมอเตอร์นะพลาสติกนะ ฝาครอบมอเตอร์ใส่ไป น็อตยึดนะนี่น็อตยึด โอเคนะต่อไปฝาครอบน็อตฝาครอบน็อต ปึ๊บเอาละเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไปจุกดึงสาย เอาละนะเรียบร้อยเรียบร้อยนะ ต่อไป นะ ฝาครอบด้านหน้ามอเตอร์นะนี่นะใส่ไป น็อต3ตัว เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะต่อไปกระจังหลังนะ จังหลังกระจังหลัง แหวนล็อกกระจังแหวน เอาละแน่นแล้วนะแน่นแล้วต่อไปใบ นะ แหวนล็อกใบนะแหวนล็อกใบ เอาละ กระจังครอบหน้านะกระจังครอบพัดใบพัดลมนะกระจังครอบใบพัดลมด้านหน้าใส่ไป เอาละฮะนะล็อกกระจัง นะล็อกนะล็อกกระจังนะล็อกกระจังหน้าหลังนะนี่ตัวล็อก โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะว่าจะใช้ได้ไหมนะจะหมุนมีเสียงดังไหมนะเอาล่ะนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปนะมาทดสอบกันนะ เอาเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วนะเปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์แล้วนะ โอเคนะกด speed เบอร์ 1อ้าวนะเบอร์ 1แล้วนะ เอาหมุนแล้วหมุนแล้วนะ
ยาฮ
หมุนแล้วนะเงียบกริบเลยนะเงียบกริบเลยเบอร์
ู
1ต่อไปนะเบอร์ 2เบอร์ 2นะ อ้าวเบอร์ 2ก็ใช้ได้นะหมุนแล้วเงียบกริบเลยนะลมเย็นดีจังเลยนะ เบอร์ 3เทเบอร์ 3อ้าวเบอร์ 3นะเบอร์ 3ก็เย็นเจี๊ยบเลยแหมลมแรงดีจังเลยนะ โอเคนะพัดลมนะก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม อ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งให้ด้วยนะครับ